เหรอ เกี่ยวไหมเป็น เอฟ ซี พี่ไหม บอกว่าเป็น เอฟ ซี พี่เป็นคนไปข่มขู่เขาเหรอ
ผมไม่ทราบ
ซึ่ง
เอาชัวร์กันก่อนไหมว่ายังไง
เอางี้มันมีกระแสมันมีกระแสมาว่า คือสสสวอังคณาเนี่ยเขามองว่าที่เขาต้องไปขอยื่นคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเป็นเพราะ เอฟ ซี ของพี่เนี่ยไปโจมตีเขาแล้วข่มขู่เขา ส่วนนี้อยากจะแก้บอกถึงคุณสสสวอังคณายังไงไหมว่าแบบว่า ผมไม่เกี่ยวนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
นี้ คือผมฝากถึง เอ่อ เอฟ ซี ผมทุกคนก็แล้วกันนะครับ นะ ทุกคนถ้าทุกท่านผมขอคุยในผมขอมองในไลฟ์ผมก็แล้วกัน นะถ้า เอฟ ซี ทุกท่านรักผมนะครับนะเราก็ไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรง นะครับนะก็ ผมไม่รู้ว่าใครไปข่มขู่ท่านแต่ก็ไม่อยากให้ ใครไปใช้ในเรื่องของความรุนแรงหรือว่าไปลงไม้ลงมือกันหรือว่าไปคุกคามอะไรกันนะนะครับก็เหมือนที่ผมบอกครับผมก็ยินดีที่จะทำงานกับทุกคน นะครับมันมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันแต่ละคนนะครับ ทุกคนอาจจะมีมองแบบนั้นแบบนี้ นะแต่ถ้าเราปรับเข้าหากันได้เราทำงานด้วยกันได้ทุกคนทุกคนครับ ครับ
โอเค
ครับ
พอแล้วมั้ง
ไม่อีกแล้วนะ
มีแล้วนะ